ความแตกต่างระหว่างสุนัขกับแมว เวลาที่คุณเล่นกับแมว แมวจะสนใจแต่ของเล่นไม่สนใจตัวของคุณ ส่วนสุนัขมักจะให้ความสนใจในตัวของคุณมากกว่าที่จะเล่นของเล่นที่คุณให้ ในเวลาที่คุณกลับบ้านจะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะแมวจะเอาแต่นอนไม่สนใจทักทายคุณ ส่วนถ้าเป็นสุนัขพวกมันจะวิ่งเข้ามาทักทายคุณเหมือนไม่ได้เจอกันนาน พร้อมส่งเสียงเรียกร้องด้วยความดีใจจนคนทั้งบ้าน รู้ว่าคุณกลับมาถึงที่บ้านแล้วนะ ในเวลาที่คุณเที่ยวต่างจังหวัดหลายวันพอคุณกลับมา แมวก็ทำหน้าเฉยๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแม้ว่าคุณจะออกจากบ้านไปนานหลายปี พอคุณกลับมาแมวก็ยังทำเมินเฉยใส่คุณอยู่ดี ไม่เหมือนกับสุนัขแค่คุณออกจากบ้านไปไม่ถึง 3 ชั่วโมง พอกลับมาสุนัขก็ทำท่าทางดีใจเหมือนไม่ได้เจอคุณมาเป็นเวลา 10 ปีเลยสำหรับแมวในสายตาของพวกมันคุณคือทาสผู้ซื่อสัตย์คอยให้อาหารและเก็บอุจจาระให้กับพวกมัน ส่วนสุนัขจะเห็นคุณเป็นผู้มีพระคุณต้องคอยตอบแทนพระคุณอยู่ตลอดเวลา ในเรื่องการทำความสะอาดถ้าคุณเลี้ยงแมว ต้องเสียเวลาทำความสะอาดร่างกายของแมวเลย เพราะแมวเป็นสัตว์ที่รักสะอาดอยู่แล้ว ผิดกับสุนัขที่ชอบวิ่งเล่นซุกซนจนเนื้อตัวสกปรกอยู่ตลอดเวลา คุณจึงต้องอาบน้ำให้กับสุนัขอยู่เป็นประจำ ส่วนในเวลาที่คุณทำงานนั้น ถ้าคุณเลี้ยงแมว แมวก็จะไม่สนใจคุณปล่อยให้คุณทำงานได้อย่างสบายใจ ยกเว้นแต่เวลาที่พวกมันหิวพวกมันถึงจะส่งเสียงร้องเรียกคุณ แต่ถ้าคุณเลี้ยงสุนัขในเวลาที่คุณทำงาน สุนัขมักจะชอบเข้ามาวุ่นวายเรียกร้องความสนใจจากคุณ จนคุณไม่มีสมาธิในการทำงานเลย สรุปความแตกต่างระหว่างแมวกับสุนัขเรื่องความรักที่มีให้เจ้าของแมวได้ 2 คะแนน แมวเป็นสัตว์ที่รักนะแต่ไม่แสดงออก ส่วนสุนัขเอาไป 5 คะแนนเต็มเลย รักคุณแบบมากๆ รักคุณแบบที่สุด เรื่องทำความสะอาดแมวเอาไป 4 คะแนน คุณแทบไม่ต้องอาบน้ำให้กับแมวเลย ส่วนสุนัขเอาไป 1พออาบน้ำให้เสร็จสุนัขก็ไปวิ่งเล่นจนเนื้อตัวสกปรกเหมือนเดิม ความสงบแมวเอาไป 4 แทบไม่ยุ่งกับคุณเลยยกเว้นเวลาหิวข้าว ส่วนสุนัขเอาไป 1 ถ้าสุนัขสิงร่างคุณได้พวกมันคงสิงร่างคุณไปนานแล้ว